ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการต่อสวิตช์ควบคุมแมกเนติกนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ ไฟปลั๊กนะครับ ถ้าเป็น 220 นะครับ สมมติว่าถ้ามันเป็น 220 คอยตัวนี้เป็น 220 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาเมนเข้านี่เลย นี่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ 2 เส้นนะครับ ถ้าเป็นไฟ 3 เฟสก็เข้า 3 เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็มาเข้าตรงนี้เลยนะครับ นะครับ เข้า 2 จุดนะครับ นะครับ เข้า 2 จุดนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมีสายไฟเปล่านะครับ ตัวนี้ สมมติว่าเป็นดินนะครับ แล้วก็จะเอาเข้าตรงนี้นะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นดินนะครับ เป็นดินแล้วก็ เข้าตรงนี้ปุ๊บ นี่นะครับ เข้าแม็กนะครับ เข้าแม็กบนเส้นหนึ่งนะครับ มีสายดินนะครับ ตัวนี้สมมติว่าสายดินนะครับแล้วก็เอาเข้าคอยไว้เส้นหนึ่งนะครับ ต่อจากข้างบนนะครับ เอามาเข้าคอยไว้นะครับ สายดินเข้าคอยตรงไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สายดินเข้าคอยตรงไป ส่วนมากก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเข้าสายดิน เข้าคอยไว้ตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟ เส้นหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาสายไฟมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายไฟมาอีกเส้นหนึ่งเข้าตรงไฟเลยนะครับ เข้าตรงไฟนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอา สั่งงานนะครับ เราจะเอาผ่านสวิตช์สั่งงานนะครับ ตัวนี้ เส้นหนึ่งมาเข้าไฟเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้า สวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์สั่งงานนะครับจะตัดไม่พอนะครับ สายไฟนะครับ ตัดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นไฟนะครับ ก็มาเข้าสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เข้าข้างบนนะครับ เข้าตรง NO นะครับ เวลาเราเปิดตัวนี้จะเป็น NO คือต่อนะครับ ก็เข้าตัวที่ NO เลยนะครับ ตัวที่มันต่อกันตอนเราเปิดนะครับเขาเรียก NO นะครับ ส่วน NC เวลาเราปิดมันจะต่อนะครับ ตัวเนี้ยเวลาเราปิดแล้วมันจะต่อ แล้วก็มาเข้า NO นะครับ ข้างบนนะครับเนี่ยนะครับเขาจะเขียนบอกอยู่แล้วครับว่า NO NC นะครับ เรามาเข้า NO นะครับ แล้วก็ออกจาก NO นะครับ ออกจาก NO แล้วก็มีสาย เส้นหนึ่งนะครับ ออกมาจาก NO ตัวนี้นะครับ เข้าสายไว้นะครับ ออกจาก NO ไปเข้าไหนนะครับ ออกจากสวิตช์นี่แหละครับ ออกจากสวิตช์ แล้วก็ไฟเข้าสวิตช์ออกจากสวิตช์แล้วก็ เหลือคอยอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับเหลือคอยอีกอันนึงนะครับ ยังไม่มีไฟเข้านะครับ แล้วก็เอาไฟมาเข้านะครับ ครับ ไฟมาเข้า นะครับ วิธีการต่อทำงานนะครับ เวลาเราใส่ตู้ control หรือจะสั่งงานมอเตอร์ หรือจะสั่งงาน อะไรก็ได้นะครับ ผ่านแมกเนติกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ สายดินเข้าคอยตรงนะครับ นี่นะครับ มีสายไฟปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็นดินเข้าคอยไว้นะครับ ส่วนสายไฟตัวนี้นะครับ มาผ่านสวิตช์ นี่นะครับสารสวิตช์เสร็จแล้วก็ออกจากสวิตช์นะครับ แล้วก็มาเข้าแม็กนะครับ ทีนี้เราจะใช้งานนะครับ การใช้งาน ตอนนี้สมมุติว่าถ้าเราเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ สมมติว่าถ้าเราเปิดตอนนี้นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ ผมเปิด แม็กทำงานแล้วครับ เนี่ยแม็กทำงาน แต่เรายังไม่มีโหลดไม่มีปั๊ม สมมติว่าเราจะใส่ปั๊มเข้าไปนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ เราจะใส่ปั๊มเข้าไปตรงแม็กนะครับ สมมติว่าหลอดไฟเป็นปั๊มแล้วกัน เราก็จะใส่เข้าไปตรงหลังแม็กนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่สายไฟเข้านี่นะครับสองเส้นนี้นะครับ สายไฟที่มันวิ่งผ่านลงมานะครับ สายไฟปลั๊กสองเส้นที่เราเข้านะครับ มันตรงไหนเราก็ใส่นะครับ แม็กตัวนี้มันจะเป็นแม็ก3เฟสนะครับ แต่เราก็ ใช้กับมอเตอร์2สายได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเป็นปั๊มแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ หลุด ใหม่นะครับ สมมติว่าเป็นปั๊มนะครับ สมมติว่าตัวนี้หลอดไฟนี้เป็นปั๊มผมก็จะมาเข้าข้างล่างนี่เลยครับเข้าข้างล่าง เวลาแม็กมันทำงานมันก็จะวิ่งไฟก็จะวิ่งลงมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวตั้งแม็กอย่างนี้นะครับ ส่วน สวิตช์เราก็ไปเข้าตู้ control ไว้นะครับ อันนี้คือทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับ เราปิดก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับทีนี้เราจะเปิดปั๊มนะครับ ให้ปั๊มทำงานนะครับ สั่งงานนี่มาแล้วครับ ปั๊มทำงานแล้ว หลอดไฟสมมติว่าหลอดไฟเป็นปั๊มนะครับปิด เราจะต่อสายยาวไปที่ไหนก็ได้นะครับแม็กอยู่สมมติว่าแม็ก เอาตู้ control ไว้ที่ในบ้านเราแล้วก็ เราก็ต่อสายปั๊มออกไปข้างนอกนะครับแต่เวลาเราจะเปิดให้ปั๊มทำงานนะครับ เราไม่ต้องเดินออกไปนะครับ เราก็มาเปิดที่บ้านเรา เปิดในตัวบ้านเราใช่ไหมครับเราก็ สั่งงานเลยทำงาน ปิด ทำงาน ปิด เนี่ยโดยที่ไม่ต้องเดินออกไปหาปั๊มนะครับเนี่ยครับวิธีการทำงานของแมกเนติกกับสวิตช์นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ